กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ช่องของทางเกม วันนี้อยู่กับต้นต้นมาเล่นเกมนะครับ เรามาเล่นกันในเกม Stick War เหมือนเดิมนะครับ Stick War ภาคสาม โอเค เริ่มมาก็ปกติเหมือนเดิมคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ ขุดเหมืองไป ก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะเดี๋ยวเร่งความเร็วเลย skip ดีเดี๋ยวเร่งความเร็วโอ้โหหัวสมอง นะครับระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับชิวๆ ชิวก็บ้าแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่มันตัวจากอะไรวะ ตัวจากภาคสองเหรอ เออใช่ตัวจากภาคสองแน่ๆเนี่ย อะไรจักเกิลหนึ่งจักเกิลไนท์เนี่ยเออ โอ้โห เดี๋ยวก่อนแล้ว ฝั่งผมทหารฝั่งผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหสู้ได้สู้ได้อยู่แล้วไป เดี๋ยวเราไปเอาป้อมกลางกันดีกว่า โอ้ยมีนี่ อืม โอเคเอาธนูมันนี่เนี่ยธนูมันติดม่วงด้วยได้ไงอ่ะ ภาคที่แล้วพี่ใหญ่เขาตีไกลนะครับภาคนี้พี่ใหญ่ตีตีไกลแล้วครับผมว่าน่าจะโหดพอสมควร นี่เอฟเฟกต์น้ำแข็งโอ้โห แบบเอ้ยทำมันมันดูเท่น่าจริงๆอ่ะแบบยักษ์ปลาปลาหินไปแล้วอยู่ดีเหมือนแบบเหมือนปลาก้อนน้ำแข็งไปเลยเออเพราะว่าเอฟเฟกต์น้ำแข็งเต็มหินเลยไง เอามาพอดีตุ้มโอ้โหหมุนสามร้อยสิบองศาติด stun ตุ้มอีกทีหนึ่งอ่าหมุนไปหมุนไป อ่าเป็นไงเป็นไงอย่ามาแหยมกับพี่ใหญ่นะเว้ยเออ เอาเอายังมีรีมง rematch เอาไงเอาไงเอาจะไปไหวไหมแล้วก็หนีหาจุกตูดเหมือนเดิมมาเป็นไงเอาโยนนักดาบผมฟาดตายไปแล้วเอาเอากลับมาอีกกลับมาอีกพุ่งใส่โอ้โห เออมันเหมือนในภาคสองเป๊ะเลยเว้ย skill มันก็มันมันก็มี skill พุ่งเหมือนกันอะเออไอพวกนี้มันน่ากลัวเว้ย Juggernaut ในภาคสองเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ไอไอท่าท่าฆ่าอะไรวะไอท่าตอนตอนที่สเปตันมันฆ่า Jugger Knight ไอ้ Juggernaut Juggerknight เนี่ยเออเรียกไม่ถูกนะเออท่ามันโคตรดีเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็นไง กระโดดจ้วงแทงแล้วก็เอาออกเป็นไงโอ้โหโคตรเท่อะเออ เสียดาย Stick-War สามไม่มีแบบนี้ผมก็ เคยคาดหวังให้มีอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันเออไม่เป็นไรหรอกไอ้ยักษ์ตัวนี้ก็จะภาคสองเหมือนกันนะเออแต่ว่า ช่างมันเถอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวเอานี่นี่หางกระตูดอ่า เป็นไงตอนนี้ยักษ์ตีแรงขึ้นเดิมมาเปิดโหมดคาตาเพานะครับปืนกดปืนโรมันนะครับเออ มาครับมันมันบุกบุกกลับกลับผมทนไม่ไหวแล้ว ผมบุกมันบ้างดีกว่าเออ ได้ลิ้มรสอะไรได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของตัวเองบ้าง เออแตกไหมแตกไหมรูปปั้นแตกแล้วเออไม่ใช่นั่นแตกนะครับ อ๋อลุงโดนจับอยู่ที่นี่ อ่าแล้วแกต้องการอะไรเนี่ยจะเอาทองเหรอ หรือว่าจะเอาปราสาทเป็นของตัวเองเลยล่ะ บอกฉันเกี่ยวกับครอบครัวแกหน่อย นายเอามันไปได้เลยพวกมันเป็นพวกที่ไม่เห็นบุญคุณเลยทั้งนั้น พวกทั้งหมดเลยเหรอ แกแกจะเอาอะไรอีกล่ะ อ่ะอันนี้คือคำพูดสุดท้ายของแกใช่ไหมเนี่ย แกจะไม่พูดอะไรให้ฉันฟังอีกหน่อยเหรอ แกมีอะไรให้ดื่มไหมอ่ะ อ่าโทษทีนะแต่ฉันคิดว่าไม่อ่ะพวกเราไม่ค่อยจะโดนพวกเราไม่ค่อยชอบโดนแสงอาทิตย์เท่าไหร่ฉันเสียลูกชายของฉันไป เขาเกิดมาเพื่อที่จะครอบครองทุกอย่าง เขาก็เหมือนฉันเลยแหละ แต่แค่เก่งกว่าในทุกด้านเลย เป็นผู้นำที่ใครๆก็รักและไม่กลัว คือแกหมายความว่าแกเสียลูกชายของแกไป อดิคายใช่ไหมฉันหมายถึงอาเทยอสต่างหากล่ะ ถ้าคืนนี้นะฉันตายนะก็ฝากบอกเขาเลยนะว่าฉันน่ะรักเขามากเลยแหละ อ้าวเดินออกไปแล้ว โอ้โหย แม่งโคตรดราม่าเลยว่ะ โอ้ย อ่า เฮ้ยผมไม่เคยมาพากอะไรแบบนี้นะเอาจริงๆเนี่ยเออผมไม่เคยมาพากอะไรเศร้าๆแบบนี้มาก่อน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเศร้าหรือเปล่าอ่าไหนดูสิไอ้เจ้าพวกตัวเล็กพวกนี้เนี่ย มันไม่รักอะไรแล้วนอกจากการระเบิด ก็คอยอยู่ห่างๆมันไว้แล้วกันนะ โอ้ย จดหมายจากซิลลอสนะครับ ผู้รู้คนเดิม แล้วก็มีปัญหากับฝาแฝดนะครับ โอ้โหย เออตอนนี้ก็ยังเคืองลุงอยู่นะครับ แต่ลุงก็แม่งเข้าอยู่ในคุกแล้ว โอ้โหลุงเราต้องไปช่วยลุงอีก อี พี ที่แล้วลุงก็แม่งซ่าเกินไง โอ้โหเป็นไงล่ะลุงโดนซอมบี้ อะไรวะไล่มาเป็นกองทัพเลย เออ โอเคคลิปก็ผ่านมาประมาณหกนาทีกับยี่สิบห้าวินะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมากไม่ต้องขายอะไรมากครับ เรากด skip เลยแหวะ ครับ มันระเบิดได้จริงด้วย อ่ามาพอดีมาพอดี อืมโดนนักธนูผมยิงตายไปแล้ว เออ ไอพวกตัวแสบเว้ย damage ก็ต้องแรง damage ตั้งยี่สิบห้าโอ้โห โอเค มี skeleton สองคนแล้วนะครับ โอ้โห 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 เนี่ยดูดิ มันโคตรแรงแล้วมันจักกระนอนมันประมาณสามตัว โอ้โห สี่ตัว จักเกอร์นอนมันเลือดห้าร้อยมันทำ damage ประมาณแบบ สิบ สิบสาม สิบสี่แล้วมั้งโอ้โห อ่า เดี๋ยวเอา skeleton มาช่วยอีกนายหนึ่งแล้วกัน อ่าไม่เป็นไรหรอกจักเกอร์นอนมันบล็อกไม่ได้นะครับ มัน มันมีค่า skill เดียวก็คือ skill charge นะครับ มันบล็อกไม่ได้ มันไม่เหมือนสปา มันไม่เหมือนสปาร์ต้าครับ สปาร์ต้าโหดกว่า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมา มาเพิ่มอีก เอานักดาบมาช่วยแล้ว นักดาบผมมัน stun ได้นะครับ เออ แต่เดี๋ยวก็ตายละ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ พี่ชายหยุดก่อน หยุดก่อน กองทัพผมยังไม่พร้อม หยุดมันก่อนอ้อ ไม่บุ้ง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 โอ้โหนักธนูผม โอ้ย ตีไม่โดน เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่มันโดนลูกปังผมแล้ว โอ้โอเค กลับมาเฟื่องฟูแล้วครับกองทัพผม มาหนีกันหาจุกตูด โอ้โหระเบิดไปอีกทีหนึ่งไม่เป็นไร กลับไปฮิวมาแล้ว เลือดยังพอสู้ไหวอยู่ โอเคแล้วก็กลับไปฮิวต่อนะครับ เออ ถ้าปล่อยไปให้ไปสู้ต่อสภาพแบบนี้ก็คงจะไม่รอด เออ เดี๋ยวปล่อยให้พวกทหารมันกลับไปฮิวก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับโคตรเดือดนะครับเลือด สี่ร้อยห้าสิบ วี เอส เลือด ห้าร้อย นะครับใครจะชนะนะครับ โอ้ยดูทรงยังไงก็ ห้าร้อย เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ ชนะนะครับตูมระเบิดอีกโอ้ย spearton ผมโอ้ยกระเด็นไป background แล้ว <laughs> กระเด็นไกลมากเลยเออ โอเคโอเคสอนมาแข่งนี่มันมีประโยชน์จริงๆนะครับเนี่ย เออ ตาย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 หมายถึงไอ้พวก Juggerknight นะครับ Juggerknight Juggernaut พี่ชายหยุดระเบิดก่อน หยุดระเบิดก่อนกองทัพผมมันจะรับไม่ไหวแล้วหยุดระเบิดก่อนโอ้ spearton ผมมึงจะระเบิดอะไรนักหนาวะเฮ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับท่านผู้ชมไม่ไหวต้องกลับแล้วครับสปาร์ต้าผมโดนระเบิดแล้วก็โดนแทงไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับกลับก่อนนักธนูก็อือหือโดนตีเข้าไปสิบ damage เป็นไงล่ะโอ้โหยักษ์ก็หนีไม่ทันอีก โอเคยังพอหนีทันอยู่หนีทันอยู่ แต่ว่าเราต้องรีบโจมตีก่อนที่ยักษ์ผมมันจะติดพิษตายนะครับเออเพราะว่าถ้ายักษ์ผมติดพิษตายผมจะเศร้ามากๆอุตส่าห์เก็บตังค์หนึ่งพันห้าเสกออกมาแล้วมาตายเพราะพิษอะไรแบบนี้เออ ภาคสามมันก็เหมือนเดิมเลยเอายักษ์เอายักษ์กลับเข้าป้อมไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอยู่เหมือนกัน อยากให้มันเอายักษ์กลับเข้าไปฮิวได้อะแต่ไม่เป็นไรมันก็เป็นตั้งแต่ภาคหนึ่งนั่นแหละเออ <laughs> สปาร์ตาห้าคนนักธนูอีกอ่าเก้าคนเหรอใช่ป่าวะนับไม่ถูก อ๋ออีกเจ็ดคนเอ้ยไม่ใช่แปดคนโอ้โหสมองสมองสมองนับดีๆนับดีๆนับได้ดีๆนับได้ดีๆเออนับได้ดีๆโอเค มาเดี๋ยวเอาป้อมกลางก่อนเอาไม่เอาป้อมกลางมาบุกเลยเหรออ๋อโอเคจำไม่ได้จำไม่ได้พอดีมาพลาดทีหลังขอโทษนะครับ โค้ง แล้วก็ปล่อยตุ้มอ้าวระเบิดพอดี เออไม่เป็นไร โอ้ย เฮ้ย ตอนนี้กลับมาที่สถานที่สุดลึกลับนะครับ โว้ย คิงซาเล็กกำลังยืนมองอยู่ตรงอะไรนะกรงรั้วเหล็กเหรออ๋อหน้าต่าง โอเค อ่า อันนี้ต้อง speed up นะครับ เพราะว่ามันประมาณสองนาทีที่ผมมา speed up เนี่ย ก็เอาง่ายๆ อันนี้เป็นความหลังของคิงสเลนนะครับ ตอนที่ใช้ชีวิตใน อ่า เรียกว่าไงดี ในบ้านของเขานะครับ เป็นชาวไร่ชาวสวนใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแฟนเป็นอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับอันนี้ซิลลอสด้วยเป็นพ่อมดนะครับ หรือว่าเขามาหาวะ ไม่รู้เขามาเยี่ยมหรือมาอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาน่าจะเป็นแบบพ่อมดแบบโอ้ย โอ้ผมเพิ่งเพิ่งจะฝึกเวทมนต์มานี่ เดี๋ยวโชว์เวทมนต์ให้ดู โอ้โหโคตรเท่ โอ้โห อ่าซาเลกกลับเข้ามานะครับซาเลกกลับเข้ามา โอ้สวัสดีจ้า โอ้เอออะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค ออกไปซื้อของนอกบ้านนะครับ คิง เอ้ย ไม่ใช่ ซีลอสก็นะครับ เปิด เปิดอะไร อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร นิมิตเหรอ เปิดลูกแก้วให้ดู เปิดโปรครับ ไอ้ไอ้ซีลอสเปิดโปร <laughs> ซีลอสเปิดโปร โอเค ก็จบแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะถึงด่านที่ ยี่สิบสามแล้วนะครับ โอ้ย ซา ซาเลวาวีอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ไอโครงกระดูกตัวนี้มันชื่อว่าใคร อ่า กังฟูแพนด้าภาคสามนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ มันไอ้นี่ เอาไงดี แคล แคลเซียมหัวร้อนนะครับ อ่า โอเค เราจะเรียกมันว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ แป๊บนึงเช็ค เช็คกล้องก่อน โอเค พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ bomber ธรรมดาหรอกนะ มันคือเบเฮมอธ โอ้ เบเฮมอธเหรอ เบเฮมอธใช้จากไอ้เทเวอร์เฮเดสันเปล่า เคย เคยเห็นคลิปพี่แตงโฟวัชชิงเขารีวิวอยู่อะ <laughs> ผมว่าไม่ใช่หรอก น่าจะเป็น bomber ที่ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเข้ามาแล้ว เอาชีวิตรอดจากการลอบโจมตีประมาณสามนาทีกับห้าสิบวินะครับ อ่า โอเค เอาหน้าดาบออกมาละ เออ โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มึงระเบิดเลยนิวเคลียร์เนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอากลับก่อน เอากลับก่อน โอ้โห โอ้โห นิวเคลียร์เดินได้ครับทุกคน โอ้ย เอาไว้ว่าไง เอ้ย แล้วมันจะโผล่มาในเกมหลักไหมเนี่ย เอ้ย <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือประโยชน์ของศรน้ำแข็งนะครับ เออ มัน slow ได้ slow โคตรโหดเลย นี่ เอ้ย ขนาดซอมบี้ยังสู้ไม่ได้ ด่านนี้ก็ easy easy นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมาก แค่นักดาบกับนักธนูแค่นั้นก็พอเออ อันนี้คือ skill ใหม่นะครับ ชื่อว่า Mana Burst อันนี้เหมือนจะเคยใช้อยู่ มันเป็น skill ที่ถ้าพ่อมดกับอ่าไอเนี่ยเมอริกตายนะครับ มันก็จะระเบิดพลังออกมา แต่ว่าถ้าเป็นพ่อมดอ่ะจะจะจะระเบิดเป็นพลังระเบิดของตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นเมอริกตายนะครับ เมอริกก็จะ ระเบิดออกมาเป็นแบบไอเนี่ยเป็น วงกว้างแล้วก็ฮิวรอบๆนะครับเท่าที่อ่านเมื่อกี้นะครับ มันมีพลังของแวมไพร์ แล้วก็ฝั่งมันมียักษ์ด้วย น่ากลัวนะครับ โอ้โหย น้ำสองอัน Dragon Knight สามนักธนูสี่แต่ฝั่งเรามีสปาร์ต้าห้านักดาบหกอ่า โอ้ยชิวๆโอ้โหยโคตรรัว รัวจัดอะเมื่อกี้ อ่าเอาไงเอาไงเอาไง เออเออตายแล้วหนึ่ง Dragon Knight นักดาบผมก็ตายสองนะครับเออ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่ค่อยแฟร์นะครับโอ้ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราอยู่ตรงป้อมกลางไปก่อนนี่แหละครับอย่าเพิ่งไปซ่านะครับเออ เท่านี้ผมว่าพอนะครับผมน่าผมว่าน่าจะไม่เกินนะครับ โอ้โห ตบ เฮ้ยมันน่ากลัวยังวะเออไม่ได้ลองสู้ลองสู้ดู โอ้โห โอ้ โห ดีนะมันสปอนไว้นะเนี่ย โอ้ โอ้โห ห้าสิบสี่ห้าสิบเจ็ด โอ้ยมึงจะเกินไปไหนวะ เฮ้ยตายเฮ้ยหายไปครึ่งกองทัพแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกลับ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  โอ้ย เดี๋ยวก่อนตามมาด้วย จะรอดไหมเนี่ย ด้วยพลังแห่ง brain cell สองจุดห้า และสมอง ศูนย์จุดห้า โวลต์ ผมจะใช้นักดาบหลายๆคนในการต่อสู้ยักษ์พวกนี้ ใช่มันหนีพอดี โอ้โห โชคดีมากๆ เฮ้ย เฮ้ยโหรัวจัดอะ โอ้โห โคตรรัว โอ้ยังโหดอะ โอ้ยโอ้ยอ่าอ่าอ่าโดน โดน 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 โดนนักดาบผมกระโจนใส่ไปแล้ว อ่า เอาโว้ย ตายครับ ตายครับป้อมกลางเลย อ่าเลย มันยังเหลือยักษ์อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห ชิวๆนะครับ ชิวๆ แค่อย่าเข้าไปตีข้างหน้าก็พอ เดี๋ยวชิบหายหมดนะครับ ชิบหายยกตี เออ นี่แหละ แยกไปตีข้างหลังบ้าง เออ มันต้องแบบนี้สิ ทหารผม เออ โอ้โห ปลื้มว่ะ อ่า รัวๆครับ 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 จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ มันมันรัวๆนะครับ โอ้ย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  เอาไง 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ป้อมแตกแล้ว ด่านที่ยี่สิบห้านะครับ คลิปสุดท้าย ด่านสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ เมล่าเนี่ยกำลังแอบอยู่ที่เบื้องหลังของ Chaos Empire อยู่ เพื่อต้องผ่านไอ้เจ้าพวก Crawler พวกนี้ไปให้ได้ พวกมันเนี่ยอันตรายมากโดยเฉพาะตอนที่มันอยู่กันเป็นฝูง และมันยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไวที่สุดเท่าที่พวกเราเคยเห็นมา และรู้ไหมอะไรแย่ไปกว่านั้น พวกนี้เนี่ยมันสามารถขุดอุโมงค์ไปโผล่ที่ข้างหน้าได้ด้วยนะ โอ้ย เอาแล้ว ลืมเปลี่ยน skill ด้วย เดี๋ยวก่อนผมมาพากทีหลังแล้วผมก็เพิ่งเห็น เจริญพรครับตัวผม ตอนนี้ผมเอาอากองทัพผมมาแปะไว้ตรงป้อมกลาง โอ้ เฮ้ย Crawler นะครับ เลือดสามสิบห้า damage สี่ โอ้ย เออว่ะ มันไวแต่มันเลือดน้อยนะครับ เออ ไอพวกเนี้ยมัน มันอันตรายจริงๆ มันอันตรายจริงๆ โอ้โห โอ้โห ดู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 กองทัพผมเลยกี่คนดูดูดูอืมดูดูมันทำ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 อืม โอ้โห นักธนูบินได้มันก็มี สิ่งมีชีวิตที่ไวที่สุดในอินเดมอร์ท่ามันก็ยังเอามาให้ผมเจอนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ respect ทีมสร้างเกม Stick War นะครับ โอเค ตอนนี้กองทัพผมมีสปาร์ต้าสามนักดาบสี่แล้วก็ Crawler อีกสี่ตัวนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ แล้วก็นักนักนักธนูอีกประมาณสี่คนมั้งครับ อ่า นับไม่ถูกเพราะมันยืนรวมกัน โอเค อ่า โอ้ ตายรัวๆนะครับ ตายรัวๆครับ ไอ้นักธนูบินได้นะครับ มันชื่อ มัน มันคืออะไร Eclipser เหรอ มันชื่อ Eclipser ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เออ เลือดร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เกินไปนะครับ เลือดเลือดจะเยอะไปไหน แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มันก็กำลังร่วงลงมาตายนะครับ โอ้ย ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ชิวๆครับ ชิวๆ ตูม เรียบร้อย โอเค แต่รูปปั้นมันดูแบบ รูปปั้นมันดูแปลกๆนะ เออ รูปปั้นไอ้ครอเลอร์เนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามนะครับ เพราะไม่งั้นผมจะโผล่บ้านคุณ